ยังมีอีกคนสองคนนะครับยมบาลกำลังจะไปเอาวิญญาณมันออกไปอยู่นรก ไอ้สองคนนี้ชอบเขียนหนังสือว่ารัชกาลที่สี่ท่านบิดเบือนประวัติศาสตร์ คนหนึ่งเขียนอยู่ในมติชนรายสัปดาห์และอีกคนที่เขียนเรื่องรัชกาลที่สี่กับแหม่มแอนนา ยมบาลท่านมาปรึกษาผมว่าจะเอาอย่างไรกับไอ้เจ้าสองคนนี้ดี ผมก็บอกท่านไปว่าคนมันชั่วก็ให้มันชั่วให้เต็มที่ของมันไปเลย ผมยังแนะท่านอีกว่าท่านยมไปดลจิตดลใจเพื่อนผมคนหนึ่งได้ไหม เพราะโดยปกติแล้วเพื่อนผมคนนี้เขาเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม แต่เขาคนเหนือบ้านเดียวกับเจ้าเกรียงไกรเตชะโม่ง ผมอยากรู้ว่าเขาจะเป็นคนดีแล้วหรือยัง ท่านยมถามผมว่าทำอย่างไรผมตอบว่าไปดลจิตดลใจ ให้เจ้าเพื่อนคนดีของผมคนนี้ไปหาเจ้าเกรียงไกร แล้วจ้างให้เจ้าเกรียงไกรเขียนหนังสือเรื่องคำสารภาพของเกรียงไกรเตชะโม่ง เนื้อความมีว่าเพชรพลอยที่ฉันได้มาเป็นกระสอบนั้น เป็นเพราะฉันได้ไปเป็นคุณตัวอยู่ในวังของสุลต่าน สุลต่านท่านมีเมียเยอะเลยไม่มีเวลาดูแลความสุขของเมียทุกคน เมียที่เหลือก็เลยต้องพึ่งบริการของเจ้าเกรียงไกรให้ความสุข แล้วก็ให้เพชรพลอยเจ้าเกรียงไกรมาเป็นรางวัลตอบแทนทุกๆคืน แล้วเจ้าเพื่อนผมคนนี้มันก็เก็บหนังสือฉบับนี้ไว้เป็นความลับ และเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปีเจ้าเกรียงไกรตายไป เจ้าเพื่อนผมคนนี้มันก็เอาหนังสือเล่มนี้มาตีพิมพ์ขาย ในหนังสือก็เป็นลายมือของเจ้าเกรียงไกรจริงๆ และหนังสือก็ขายดีมากพร้อมกับหน้าประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไป ท่านยมได้ฟังผมเล่าจบท่านหัวเราะกากเลย บอกผมว่าอยู่ในนรกไม่ได้หัวเราะมานานเพิ่งได้หัวเราะวันนี้แหละ และเนื้อเรื่องมันเหมือนกับเรื่องแหม่มแอนนาเลย และไม่คิดว่าคนดีๆอย่างผมเวลาร้ายขึ้นมานรกยังต้องเรียกพี่เลย ท่านเลยบอกผมว่าไหนลองเล่าความคิดชั่วๆที่คิดว่าชั่วที่สุดให้ท่านฟังอีกสักเรื่องสิ ผมเลยบอกท่านไปว่าคนอย่างผมนี้เวลาชกปากท่านนายกแล้วไม่ผิดกฎหมายหรอก ท่านก็งงถามผมว่าจะไม่ผิดกฎหมายได้อย่างไร ผมเลยข่มท่านไปอีกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลผมตบหัวเล่นได้ทุกคนโดยไม่ผิดกฎหมายเลยครับ ท่านยมงงใหญ่อีกท่านเลยถามผมว่าทำได้อย่างไร ผมเลยบอกท่านว่าเวลาท่านนายกเดินมาใกล้ๆก็กำสตางค์ไว้ในมือแล้วชกปากเลย เวลาโดนจับก็บอกว่าไม่ชอบที่ท่านชอบพูดจากระแนะกระแหนเหมือนคนปากตลาด เป็นตัวอย่างไม่ดีกับเด็กๆรุ่นหลัง เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแล้วมาทำตัวอย่างไม่ดีให้กับสังคมเอาอย่าง ท่านยมได้ฟังหัวเราะกากอีกบอกว่าจริงๆข้อนี้ไม่ผิดกฎหมายและไม่ตกนรกด้วย ผมเล่ามาถึงตรงนี้ผมนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่รัชกาลที่หกพระราชทานนามสกุล มีคนคนหนึ่งอยากได้มากก็เลยไปขอบ้างแต่ไปขอไม่ถูกเวลา รัชกาลที่หกท่านเลยพระราชทานนามสกุลให้มาว่าชาติหามา แต่เขียนว่าชาติหมา คนคนนี้ก็ดีใจใช้นามสกุลนี้อยู่หลายปี และลูกหลานเพิ่งมาเปลี่ยนได้ไม่กี่ปีมานี่เองครับ ฮิฮิอ้าวผมเล่าเพลินไปเลย ท่านยมหัวเราะกากเลยถามผมว่าคิดได้อย่างไรเรื่องแบบนี้ และถามผมว่าเพื่อนคนดีของผมคนนั้นชื่ออะไร ผมบอกท่านไปว่าผมไม่รู้ชื่อจริงของเขาหรอก รู้แต่ชื่อเล่นว่าชื่อลุงดอนงะ เดี๋ยวจะกลายเป็นมหาดอนไปแล้วเดี๋ยวจะไปบวชเสียก่อน ล้อเล่นนะครับลุงดอน ที่ผมเขียนเล่ามานี้เป็นเรื่องจริงนะครับ และผมก็เปรียบเทียบให้ท่านฟังแค่นั้นเองครับ ผมอยากให้พวกท่านมองโลกในแง่กว้างๆ อย่ามองแคบๆและถูกต้องเสมอไปนะครับ ทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับส่วนรวมและประเทศชาตินะดีที่สุดเลยแหละครับ ในสมัยพระพุทธเจ้าเวลาท่านเทศสอนคนมีคนนั่งฟังเป็นพันคนเลย แต่เกือบจะทุกคนชอบฟังด้วยความเพลิดเพลินฟังเอามันฟังว่าดี แต่บางครั้งมีคนฟังเป็นหมื่นแต่มีแค่คนเดียวที่ฟังแล้วเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วซึ้งในรสของพระธรรมก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ครับ พระพุทธองค์ท่านก็ทราบว่าเมื่อท่านเทศจบแล้วใครจะได้บรรลุอรหันต์ครับ ผมจะย้อนกลับไปที่ตำรานพรัตน์อีกหน่อยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับตำรานี้ หากเอาความจริงที่อยู่ในตำรามาเปิดเผย วงการเพชรพลอยและอัญมณีทั้งหลายต้องสั่นสะเทือนแน่นอนครับ หากท่านไม่เชื่อท่านลองดูพวกแม่ค้าพ่อค้าที่ชอบดูถูกพลอยเนื้ออ่อนไม่อยากได้ไม่อยากซื้อสิครับ และตอนนี้ก็มีบางเว็บไซต์แล้วที่ยกระดับทับทิมให้ขึ้นไปเป็นความแข็งที่ระดับสิบและยกโทปาสไปที่ระดับเก้าแทน ส่วนเพชรก็ยกให้เป็นความแข็งสูงสุดไป ท่านลองหาดูดีๆสิครับ ส่วนพวกที่ชอบเขียนอัญมณีทั้งเก้านั้นว่าอะไรควรจะเป็นอะไรนั้น ก็ชักจะเริ่มเพี้ยนแล้วล่ะครับ เช่นบุษราคัมตอนแรกว่าเป็นแสบไฟสีเหลือง แต่ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นโทปาสสีเหลืองแทนแล้วล่ะครับ ยังมีอีกครับไพลินควรจะเป็นแร่อะไรแน่ในตำรานพรัตน์ และปะการังกับไข่มุกอีกควรจะมีอยู่ในตำรานพรัตน์จริงหรือไม่ ผมอ่านคนพวกนี้ว่าคนพวกนี้สะสมอะไรเอาไว้มากก็ต้องยกเอาสิ่งนั้นขึ้นมาให้เด่นให้ดังให้ได้ครับ จะได้มีคนมาซื้อมาหาเป็นรัตนพาณิชย์หรือมณีพาณิชย์เหมือนพุทธพาณิชย์เลยแหละครับ ทั้งพลอยทั้งทับทิมเอามาจากพม่าส่งไปที่จันทร์ขายที่จันทร์เผาที่จันทร์ก็บอกว่าเป็นพลอยจันทร์ เพราะได้ราคาดีกว่าพม่า หากท่านมีเพชรที่ใช้ล้อมพลอยล้อมอะไรต่างๆที่เครื่องประดับที่ท่านมีอยู่นั้น เชื่อผมเถิดเช่นแหวนไพลินล้อมเพชรสิบเม็ด ผมบอกได้เลยว่าเพชรทั้งสิบเม็ดนั้นหากท่านเอาไปตรวจท่านก็จะมีเพชรทั้งสิบเกรดเลยแหละครับ ตอนท่านไปซื้อตอนท่านไปทำเขาก็คิดท่านเกรดเดียวเท่านั้นแหละครับ กำไรเนื้อเนื้อท่านสู้ค่าตรวจเพชรไหวไหมครับ เพชรเม็ดหนึ่งหากตรวจครบก็เกือบ สามพัน บาทต่อเม็ดเลย หากท่านล้อมเพชรสิบเม็ดท่านก็คิดเอาเองก็แล้วกันครับ ท่านอยากมีกิเลสเองช่วยไม่ได้ ผมจะบอกอะไรให้ท่านทราบไว้นะครับ ในตำรานพรัตน์จริงๆนั้นของที่เป็นนพเก้าทั้งเก้าชนิดนั้น ไม่มีแร่ตัวเดียวกันครับ ส่วนไข่มุกกับปะการังก็แยกออกต่างหากครับ แล้วยังมีวิธีบอกเอาแร่มาขูดขีดเพื่อใช้ตรวจสอบแร่แต่ละอย่างอีก วิธีนี้คนโบราณคิดได้ก่อนพวกฝรั่งคิดอีก ผมว่าสเกลค่าความแข็งของโมสหรือของคานู ก็เอามาจากตำรานพรัตน์นี่แหละ และการเผาพลอยก็มาจากตำรานพรัตน์นี่แหละ แต่วิธีการเผาอยู่คนละตำราครับหรือแยกไปอยู่อีกเล่มหนึ่ง คนเผาพลอยสมัยนี้จึงไม่รู้วิธีการที่ถูกต้อง ในตำรายังมีบอกอีกว่าต้องใช้ฟืนไม้อะไรมาทำเป็นถ่านเชื้อไฟเผาจึงจะให้ความร้อนที่ถูกต้อง ยังมีตำรารัตนชาติอีกนะครับที่มีอยู่คู่กับตำรานพรัตน์ ท่านอายาสับสนนะครับ ในตำรานพรัตน์นั้นประกอบไปด้วยตำรานพเก้าดูเพชรและพลอยทั้งเก้าชนิด ตำรารัตนชาติเอาไว้ดูพลอยและรัตนชาติต่างๆครับรวมทั้งไข่มุกและปะการังครับ ตำรานี้มีทั้งของฮินดูไทยพม่าที่เป็นแม่แบบ การใช้พลอยแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันครับ ไม่มีใครกล้าเอามาพิมพ์ขายตอนนี้หรอกครับเพราะรู้ไม่จริง ไม่รู้ว่าจะยึดเล่มไหนถูกต้อง ตัวผมเองก็คิดว่าเมื่อผมทำพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้ว ผมค่อยพิมพ์เป็นเล่มออกมาเป็นทุน อ้าวผมก็เขียนเพลินไปเลยเรื่องที่ผมจะเล่าก็ไม่ได้เล่า เรื่องเพชรก็ต้องเอาเพชรให้ท่านดู เล่าเรื่องมรกตก็ต้องบอกแหล่งที่อยู่ของมรกตให้ท่านรู้อีก เพราะกลัวว่าท่านจะไม่เชื่อในเรื่องที่ผมเล่า ท่านไม่เชื่อว่ามีมรกตขนาดใหญ่อยู่จริงๆผมจะบอกใบให้อีกนิดหนึ่ง ท่านไปที่แม่ฮ่องสอนนะไปดูถ้ำให้ทุกถ้ำเลย แล้วดูว่าแร่พื้นฐานที่ทำให้เกิดมรกตคือแร่อะไร แล้วท่านจะพบความอลังการ แล้วรูปเพชรผมจะส่งให้ทางอีเมลของเว็บก็แล้วกันนะครับ แล้วสมาชิกท่านใดจะขอดูก็ขอกับทางเจ้าของเว็บเองก็แล้วกันนะครับ เมื่อผมส่งเสร็จ ผมก็จะปิดอีเมลทิ้ง ผมต้องขอโทษนะครับ ผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจผม ผมไม่ได้มีดีแค่เพชรอย่างเดียวหรอกครับ ผมทำให้โลกตะลึงได้ก็แล้วกัน แต่ถ้าผมเอาสิ่งเหล่านั้นมาเขียนอีก หากมีคนไม่เชื่อแล้วแย้งขึ้นมาผมคงหาคำอธิบายลำบากครับ ต่อไปผมต้องคิดดูก่อนว่าจะเล่าอะไรดี หรืออาจเปลี่ยนไปเล่าเรื่องตลกๆให้ท่านฟังบ้าง เพราะหากเล่าเรื่องอาถรรพ์ของพลอยแล้ว ผมอาจจะต้องเปิดเผยอะไรให้ท่านทั้งหลายรู้อีก ผมจะใช้ระยะทางจากประเทศไทยไปคองโกคิดดูก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอม ด้วยบุญญฤทธิ์มณีแก้วจงประจักษ์แจ้งดังแสงสุรี ขอบุญนำพาขอวาสนาส่งช่วย ขอทวยเทพเทวาที่รักษา ขอพระบารมีที่แผ่ทั่วฟ้าเมืองไทย ขอวิญญาณวิญญูชนจงช่วยดลอานุภาพให้ประจักษ์แจ้งในเว็บไซต์นี้เถิด เพียง จบตอนที่ ยี่สิบสี่